ค่ำคืนนี้ ช่างเงียบเหงา มันไม่มีอะไรเลย สำหรับคนที่จะ หาสาระในคลิปนี้ผมขอบอกเลยว่ามันจะไม่มีอย่างแน่นอน เพราะคลิปนี้ เป็นคลิป โอ้ยเชี่ยอะไรวะกูไปดีกว่า สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซงเจ้าชายซาดิสครับ คลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในยามค่ำคืนอันเงียบเหงา ซึ่งช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่มีอะไรนะ สถานการณ์โควิดผมก็ภาวนาว่า เมื่อไหร่วัคซีนมันจะมาสักที ก็มากระปิบกระปอยนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็ไม่ค่อยเห็น ทางเพจต่างๆข่าว ท้องถิ่นแถวบ้านเลยนะครับ ว่าจะมีงานเทศกาลหรือไม่ ดูทรงว่าจะต้อง ปิดอย่างไม่มีกำหนดอย่างแน่นอน เดี๋ยวก็จะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแล้วนะทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปวอล์กแล้วกันนะ ผมจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มด้วยนะ แล้วก็จะมารีวิวสเปคคอมกากาของผมที่ผมนั้นอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อตั้งแต่กันยาจนถึงตอนนี้ครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามา ที่ปั๊มกันเลยครับ Let's go เอาละ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊มแล้วนะทุกคน ก็ เมื่อกี้ก็มาถอนเงินนะ กะว่าจะมาเติมน้ำมันสักหน่อย คือ ผมจะมาดูกลุ่มวัยรุ่นนะ ว่าช่วงนี้เขาได้ มาขี่รถกันแถวนี้ไหม ผมรู้สึกว่า มันเงียบนะ ผมได้ลองไป ถาม คุณยามสุดหล่อคนนั้นนะครับ บอกว่า ช่วงนี้ไม่มีวัยรุ่นที่จะขี่ออกไปข้างนอกกันนะ ผมก็อยากที่จะไปตามติดชีวิตแง้นๆกันนะครับ ว่าเขาขับขี่กันยังไง นะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงนิดหน่อย แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่อะนะ อันนี้เป็นรถใหญ่นะ รถบิ๊กไบค์ แต่ที่แน่นอนก็คือ อ้าว นี่ครับ ไปกันแล้วครับทุกคน โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำแต่ว่าไม่มีไง ทุกคนครับ เท่าที่เห็นก็ ตอนแรกคิดว่าไม่มีแล้วนะ มันก็มาจนได้เลยนะ แข่งกันกลางถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครอะนะ แต่ เขารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังขุดหลุมฝังตัวเองนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจู่ๆเสียงรถมันเงียบขนาดนี้มันหมายความว่ายังไงอะทุกคน โอ้โหเสียงมาแต่ไกลแล้วครับทุกคน แหม โอ้โห ขี่กันอย่างรวดเร็วเลยนะโอเค ก็กลับมาที่บ้านของผมเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ คอมพิวเตอร์ที่ผมนั้นได้ ทำการซื้อมาตั้งแต่แรกนะทุกคน คอมพิวเตอร์ที่ผมซื้อมาตั้งแต่แรกนะทุกคนนี่นะครับสภาพก็ ใช้ได้นะ ผมลงแรงเก็บตังมานะ ตั้งแต่เดือนกันยาเลยนะ ผมเริ่มซื้ออย่างแรกก็คือนี่ครับ เคสคอมพิวเตอร์ นะครับ540 บาท Cubic Lava ครับเคสธรรมดาโง่ๆธรรมดาเลย540 บาทซื้อในร้านแอดไว้เกือบทั้งหมดนะครับผมซื้อร้านแอดไว้เกือบทั้งหมดเลยบางส่วนนั้นผมก็ซื้อมาจาก Shopee รวมกระทั่งหูฟังอันนี้ผมก็ซื้อจากแอดไว้เหมือนกัน หูฟังนี่ผมก็ซื้อมาจาก แอดไว้เพราะว่าผม เนี่ยไอหูฟังอันเนี้ยคือผมไปร้านเกมที่นครปฐมแล้วผมลองใช้แล้วติดใจไงถามว่าสเปคนี้มีสเปคอะไรนะครับก็เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมีรายชื่อออกมานะครับสเปคที่ผมใช้ก็คือ CPU AMD Athlon 200 GE ครับ Clock Speed อยู่ที่ 3.2 2 Core 4 Thread ครับ เมนบอร์ดผมใช้ MSI A320 MA Pro ครับ เนี่ยครับซื้อเมนบอร์ดมามันก็จะแถมสติกเกอร์อันนี้นะครับ ส่วนแรมผมใช้ Hikvision 8 GB 2666 ครับส่วน SSD ผมก็จะใช้ Hikvision เหมือนกันครับ120 GB นะครับสำหรับลง Windows และลงเกม นะครับ และก็ Power Supply ครับผมก็เอา Raidmax ครับ450 วัตต์นะครับนี่ครับไฟมันอยู่ข้างหลังนะทุกคน นี่ มันอยู่ข้างหลังนี่นะทุกคน ก็ การ์ดจอมันไม่มีนะครับเพราะว่า CPU นี้เป็นการ์ดจอ on CPU ครับ มันสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้นะครับทุกคน มันสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้ เกมออนไลน์ที่ผมเล่นก็ไม่มีอะไรมากก็คือผมก็เล่นเกมเนี่ยครับ SF ส่วน เกมหลอกนี่ก็จะเป็นพวก Free Fire นะทุกคน นี่ ผมก็จะเล่น Free Fire กับ Call of Duty อย่างเดียว2เกมนะ ส่วน อันนี้ Black Ops หรือไอเนี้ยอันนี้ผมกะว่าเอาไว้อัปเกรดคอมในภายหลังครับผมก็จะเล่นเกมพวกนี้เกมที่มันต้องใช้ CPU ประมวลผลสูงๆ ซึ่งผมจะต้องอัปเกรดเป็น Ryzen ตอนนี้ผมก็เล่นเกมออนไลน์ปกติทั่วไป ถามว่าคอมนี้มันสามารถที่จะนำไป stream หรือตัดต่อได้ไหมผมขอบอกว่า อย่าหาทำครับ เพราะว่าเรื่อง stream นี่ผมขอข้ามไปได้เลยครับ ต่อให้ผมนั้น stream SF ใช้โปรแกรม OBS มันก็ได้ครับ แต่ว่าความคมชัดมันต้อง 720p ไง ผมรวมตังค์มาซื้อทั้งหมดเนี่ย ก็คือซื้อมาจากทั้ง Shopee นะครับ แล้วก็ Advice จนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ผมหมดจากการซื้อคอมรวมถึงเคส ผมก็เลยปิดท้ายด้วยการซื้อจอของ Samsung ครับ ผมไปซื้อที่ Advice ที่นครปฐมนะครับ เพราะว่าของมันหายากมากนะครับ จอที่แบบว่าจอ Samsung อ่ะ ผมพยายามที่จะหา ตอนแรกผมจะเอาจอ Philips นะ แต่ผมเห็นว่าจอ Samsung มันเหลือล็อตสุดท้าย ผมก็เลยสั่งมาเพื่อมันเป็นฉลองเทศกาลปีใหม่อ่ะ ผมก็เลยเอาเลย ส่วนคีย์บอร์ดผมก็เอาคีย์บอร์ด RGB ครับ มันก็แถมเมาส์มาราคา 300 บาท และนี่ก็คือทั้งหมดของเซตคอมของผมนะ ผมก็ลงแรงลงเงินมาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้ความรู้ในด้านของการจัดสเปคมาบ้างนะครับ ทุกคน ประกอบเองทำเอง ผมก็ดูในคลิปบ้างนะครับ ในส่วนที่ผมนั้นจะต้องศึกษาเพิ่มนะครับ สามารถประกอบคอมเองแล้วก็มาเป็นเซตแบบนี้ได้นะทุกคน ก็ใช้สลับเริ่มต้นไว้ก่อนนะเพื่อจะนำไปอัปเกรดทีหลังอะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ SANKSADIZ นะครับ ก็อาจจะได้ความรู้นะ ผมกล้าเรียกว่าความรู้หรือเปล่านะ อาจจะได้รู้นะครับว่าผมนั้นประกอบคอมกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ผมก็เก็บตังค์มาเท่าไหร่ ผมก็ทำงานวิกชนวิกแล้วนะ ตังค์เก็บก็แทบไม่ค่อยจะมีนะทุกคน ถามว่าจะอัปเกรดภายหลังไหม ผมก็ต้องอัปเกรดอย่างแน่นอนครับ ผมก็ต้องไปทางที่สูงขึ้นนะครับ ผมอุตส่าห์ลงเพื่อจะนำมา stream โดยเฉพาะเลยนะ ผมก็ต้องเล่นแบบธรรมดาไปก่อนนะทุกคน ก็เรื่อง stream นั้นก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เอาแค่คอมให้มันเล่นได้ก็พอแล้วเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เดินในยามค่ำคืนเดินไปที่ปั๊มแล้วก็มาดูเกี่ยวกับประกอบคอมนะเอาล่ะครับ ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ